สวัสดีทุกท่านวันนี้ผมจะมานำเสนอในส่วนของที่มันเกี่ยวข้องกับแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า มูมอ แต่เป็นส่วนในการที่เราสามารถที่จะเป็นส่วนหนึ่งของธุรกิจมูมอ แล้วก็สามารถที่จะเป็นส่วนหนึ่งของธุรกิจต่างๆนะที่จะเข้ามาร่วมกับมูมอได้ ที่ผมกำลังจะบอกว่าคือการดีร้านค้าเข้ามานะร่วมกับแอปพลิเคชัน มูมอ ได้แอปพลิเคชัน มูมอ เนี่ยฮะกำลังจะสร้าง ecosystem ขนาดใหญ่ไม่ใช่แค่เพียงสินค้าที่จะเอาเข้ามาร่วม หรือสินค้าที่เข้าไปร่วมแล้วประมาณ 1,900 กว่ารายการ แต่สิ่งที่เราจะสามารถทำได้มากกว่านั้นก็คือว่าเราสามารถดีร้านค้าเข้ามาร่วมกับแอปพลิเคชันมูมอได้ เช่นนะฮะร้านอาหารนะครับสปานะฮะร้านนวด ร้านซาลอนนะร้านทำผมนะที่ครบวงจรฟิตเนสที่มีชื่อมีคนเข้าไปใช้ประจำในอำเภอในจังหวัด หรือว่าในพื้นที่ที่เราอยู่นะครับร้านกาแฟที่คนนั่งประจำมีห้องประชุมนิดหน่อยดูเก๋ไก่ร้านคาร์แคร์ร้านล้างรถแบบครบวงจรขัดเคลือบสีโรงแรม3ดาวขึ้นไป4ดาวหรือถึง5ดาวนะแล้วก็รีสอร์ทสามารถที่จะเข้าร่วมได้บรรยากาศดูดีคนพักเยอะหน่อยนะมีชื่อเสียงแล้วก็สนามกอล์ฟสามารถไปที่ได้ซึ่งผมก็มีทำนัดไว้แล้วนะจะเข้าไปคุยแล้วก็โรงเรียนเอกชนนะที่มีชื่อเสียงในจังหวัดนะคลินิกเสริมความงามอันนี้ดีมากเพราะว่า margin เขาเยอะมากร้านชานมไข่มุกโรงพยาบาลเอกชนในจังหวัดร้านขายยาที่เป็นชุมชนมีร้านใหญ่หน่อยติดแอร์หน่อยนะร้านเล็กๆก็คุณภาพยาอาจจะขายไม่ค่อยได้ก็ไม่แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวที่มีการเก็บบัตรสวนน้ำสวนสัตว์เอกชนอย่างเงี้ยครับโรงพยาบาลสัตว์โรงหนังนะหรือส่วนของโยคะอย่างเงี้ยฮะก็ได้แล้วก็ร้านยางนะร้านเบเกอรี่ร้านแต่งรถที่มีสินค้าเป็นของตัวเองนะครับอู่ซ่อมรถหรือศูนย์บริการรถยนต์ร้านเฟอร์นิเจอร์ร้านเครื่องเขียนร้านตัดขนสุนัขเครื่องประดับจิวเวลรี่หรือร้านลีมูซีนบริการเช่ารถปั๊มน้ำมันนะฮะอย่างเช่นที่มีร้านขายของอยู่ในนั้นนะฮะมีร้านกาแฟอเมซอนหรือว่าร้านกาแฟต่างๆสามารถไปดีได้เพราะว่ากาแฟเหล่านั้นก็คือรวมแต่เป็นเขาซื้อแฟรนไชส์มานะเราสามารถดีได้ร้านรถเช่าไอศครีมนะที่มีชื่อเสียงคลินิกทันตกรรมทำฟันร้าน wedding studio นะครับแต่งงานนะครับคลินิกกายภาพบำบัดโรงเรียนสอนพิเศษทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นสอนเกี่ยวกับเด็กกับคนโตโรงเรียนสอนดนตรีอะไรอย่างเงี้ยครับภาษาอย่างเงี้ยได้หมดเลยศูนย์รถยี่ห้อต่างๆโรงเรียนอินเตอร์ก็ได้ซึ่งตรงนี้นะครับมันคือภาระที่ทุกคนเนี่ยต้องเจออยู่แล้วต้องไปกินไปใช้นะครับตรงนี้ฮะสามารถเข้ามาร่วมกับแอปพลิเคชันมูมอได้นะโดยการที่บริษัทมูมอให้เราสามารถดีเข้าไปได้และถ้าสมมตินะฮะการตีร้านเข้าไปเราจะได้อะไรนี่ที่เราต้องคุยกันนะว่าการตีร้านเข้ามูมอเราจะได้อะไรหนึ่งก็คือการตีร้านเนี่ยก็คือทำให้เกิดชุมชนคนของเรานะ ecosystem ที่เราจะสร้างขึ้นมาเนี่ยเพื่อให้คนของเราเนี่ยได้เกิดการใช้บริการต่างๆเหล่านี้และเกิดมีรายได้มี point นะฮะจากการใช้จ่ายอันนี้คือส่วนหนึ่งที่เราจะได้ที่เป็นภาพรวมแต่นะถ้าเราไปแนะนำร้านนั้นนะฮะและร้านนั้นนะฮะเขาเกิดมีแนวความคิดเหมือนเราก็คืออยากเป็น pacer เหมือนเราและก็สมัครเป็นสมาชิกเหมือนเรา ในส่วนที่เอาร้านเข้าก็เป็นส่วนที่เอาร้านเข้านะครับแต่ในส่วนที่เขาสามารถมาจอยธุรกิจกับเราได้เนี่ยก็คือเขาก็มาเป็น Pacer เหมือนเรา ผมยกตัวอย่างเคสตัวอย่างแล้วกันนะครับเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่เชียงใหม่ ซึ่งทีมงานเนี่ยไปดิวมาล่าสุดเลยนะเขาไปดิวร้านก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์ก๋วยเตี๋ยวแบบว่าชามใหญ่ๆเนี่ยเขาขายชามหนึ่งเนี่ย60 บาทเลยนะครับและเขาเนี่ยก็คือมีแนวความคิดที่จะมาเป็นนักธุรกิจด้วยก็คือมาเป็น Pacer ด้วยนะและเขาให้ margin เนี่ยให้ GP ถึง 15% เลยนะ เรากิน 60 บาทเนี่ยเขาให้ 5% เลยเท่ากับ 9 บาทเลยอ่ะ1ชามเนี่ยเขาให้กับมูมอเนี่ย9 บาทเลย แล้วก็ใน 9 บาทนี้นะครับมูมอเนี่ยก็เอามาแบ่งเป็น 2 ส่วนนะก็คือส่วนที่ 1 ก็คือ 20% ก็คือ 1.8 บาทเข้ามูมอและส่วนที่เป็น 80% ก็คือ 7.2 บาทเข้ามาที่แผนรายได้ ซึ่งเจ้าของร้านนะในฐานะที่เขามาเป็นส่วนหนึ่งของแผนรายได้เนี่ยเขาก็จะได้ในส่วนที่เป็น 80% เนี่ยกลับไปอีกทำให้เขาเนี่ยไม่ได้เสีย 100% จากที่เขาให้ 15% เนี่ยเขาไม่ได้เสียทั้งหมดเพราะ 15% เนี่ยเอามาคิดเป็น 100% แล้วก็แบ่ง 2 ส่วนก่อนนะดังนั้นเนี่ยพอเขามาเป็น Pacer ด้วยเนี่ยเขาก็จะได้ในส่วนที่เป็นส่วนของเขาเนี่ยกลับไปก็คือ 80% กลับมาที่เขาเนี่ย 7.2 ทำให้เขารับรายได้ในส่วนโครงสร้างธุรกิจ และสามารถที่จะมาจอยกับมูมอได้ขยายตลาดนะมียอดขายเพิ่มขึ้นจากสมาชิกของมูมอเนี่ยมาใช้มากขึ้น นี่แหละฮะก็คือจุดดีจุดเด่นของมูมอเลยนะครับที่ทำให้เราสามารถดีร้านค้าการบริการต่างๆนี้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของมูมอและสิ่งที่คนที่ไปแนะนำเจ้าของร้านนั้นเขาจะได้อะไรนี่ฮะสิ่งที่ผมอยากจะนำเสนอนะครับและอยากให้ทุกท่านรู้นะครับกรณีที่เจ้าของร้านเนี่ยเขาเป็น Pacer เหมือนเรา ต่อไปนี้ทุกการกินใช้ของลูกค้าของเขาที่จะมากินมาใช้บริการเนี่ยเขาก็จะต้องบอกกับลูกค้าของเขาว่าพี่อยากได้ส่วนลดไหมถ้าพี่อยากได้ส่วนลดนะพี่สมัครแอปมูมอก่อนเนี่ยนี่มันมีลิงก์อยู่พี่สแกนได้เลยนะสมัครเสร็จปุ๊บเนี่ยลูกค้าของเขาเนี่ยก็จ่ายค่าก๋วยเตี๋ยวนะลดลงไป 15% ตามที่เขาให้ส่วนรายได้ตรงนั้นนะก็กลับมาที่คนใช้นะเขาก็ได้ส่วนลด แล้วก็ค่าแนะนำเนี่ยก็จะกลับมาที่เจ้าของร้าน ส่วนเราที่เราไปแนะนำเจ้าของร้านเนี่ยเราจะได้อะไรนะตั้งแต่เจ้าของร้านลงไปจนถึงลูกค้าของร้านก๋วยเตี๋ยวนั้นทั้งหมดก็คืออยู่ภายใต้สายงานของเราพอยทั้งหมดจะขึ้นเรา มี volume เกิดการกินใช้ใต้สายงานเราเนี่ยเราจะมีรายได้จากตรงนี้ทั้งหมดเลย เพราะทุกคนจะต้องซื้อกินซื้อใช้ 120 MP นะก็จะเกิดจากสมาชิกทุกคนที่ซื้อกินซื้อใช้ มันไม่ได้สร้างภาระเพิ่ม เพราะเขาก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวเหมือนเดิมเขาอาจจะไปซื้อหมูซื้อไก่ในฟู้ดแลนด์เขาอาจจะไปพักโรงแรมได้ point เขาอาจจะไปสปาเขาอาจจะไปกินข้าวนอกบ้านกับครอบครัว หรืออาจจะไปใช้บริการต่างๆ ให้เกิดใช้ point ได้นะใช้ผ่านแอปพลิเคชันมูมอแล้วก็ได้ point เกิดขึ้นมา เป็นการสร้างรายได้ในโครงสร้างของแผนธุรกิจของเขา นี่นะฮะคือความสุดยอดของมูมอที่จะทำให้เราสามารถที่จะเป็นส่วนหนึ่งของร้านค้าการบริการต่างๆ ธุรกิจต่างๆ ที่ผมพูดไปทั้งหมดนี้นะที่เป็นหุ้นส่วนในส่วนที่เป็นกำไร ในส่วนที่เป็นกำไรฟังให้ชัดนะครับเราเป็นหุ้นส่วนกับเขาในส่วนที่เป็นกำไรเท่านั้นเขาให้กำไรเท่าไหร่ก็คือถ้า 10% ขึ้นไปเราก็สามารถที่จะร่วมกับเขาได้เขาก็สามารถมาร่วมกับมูมอได้เราก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นกำไรบริษัทได้กำไรเราก็ได้กำไรนะทุกคนได้กำไรนะไม่มีใครขาดทุนถ้าสมมุติกิจการนั้นไปไม่ได้ถูกยกเลิกสัญญากับมูมอก็แค่นั้นนะฮะเราก็ไม่ได้มีส่วนไปเกี่ยวข้องอะไรนี่แหละผมบอกว่าธุรกิจที่เป็นโซเชียลอีคอมเมิร์ซแล้วก็แนวความคิดของมูมอเนี่ยสุดยอดมากที่เราจะสามารถที่จะไปทำธุรกิจมือเปล่านะก็คือไปแนะนำร้านค้าเข้ามาในมูมอแล้วก็เกิดรายได้นี่มันก็คือสุดยอดมากนะและท่านก็โชคดีมากนะที่ได้รับฟังคลิปนี้นะครับแล้วก็คิดว่ามันเป็นโอกาสของเรานะเป็นโอกาสของทุกคนนะที่มองเห็นตรงนี้สามารถมาสร้างธุรกิจมาเป็นส่วนหนึ่งของมูมอได้รีบติดต่อผู้ที่ส่งคลิปนี้ให้ท่านนะครับเพราะว่าเขาหวังดีแล้วก็อยากให้ทุกท่านนะมีรายได้เช่นเดียวกันขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่ฟังจนจบคิดว่าน่าจะมีประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อยครับขอบคุณมากครับสวัสดี